แฟนคลับห่วง เก่ง ธชยเยื่อบุตาอักเสบต้องใส่ที่ครอบตาทำงานเผยอาจเป็นเพราะมือไปโดน พร้อมระบุว่าเป็นการฟาดเคราะห์ หากใครเห็นนักร้องหนุ่ม เก่ง ธชยประทุมวรรณใส่ที่ครอบตาไม่ต้องตกใจไป เพราะหนุ่มเก่งมีอาการเยื่อบุตาขาวอักเสบทำให้ตาแดงจนน่าตกใจทว่าแพทย์ชี้ว่าอาการจะหายไปเอง พร้อมกันนี้เก่งเชื่อว่าที่ป่วยถือเป็นการฟาดเคราะห์เนื่องจากเป็นเหมือนกับ “บุ๋ม ปนัดดา นักแสดงสาวที่เกิดวันเดียวกันคาดอาจเกี่ยวข้องกับราศีมีน เมื่อวานนี้ วันที่ 28 สิงหาคม 66 เก่ง ธชยได้ไปร่วมงานบวงสรวงละคร ไลลาธิดายักษ์สอง ก่อนจะออกมาอัปเดตชีวิตพร้อมเผยถึงอาการป่วยที่ดวงตา เก่งเล่าว่าตนมีอาการตาแดงซึ่งเป็นโรคยอดฮิตโดยหมอบอกว่ามือน่าจะไปโดนตอนที่นอนหลับ พร้อมเผยความรู้ตอนแรกที่เห็นตื่นมาตกใจแต่ไม่มีเวลาไปหาหมอ เพราะต้องไปออกอีเวนต์ร้องเพลง พอว่างเลยไปหาหมอช่วงกลางคืน เนื่องจากกลัวมันจะลามถึงตาดำเพราะ search Google พบว่ามันอันตราย ส่วนเรื่องงานเก่ง ธชยบอกว่าไม่มีผลกระทบแต่อาจมีบ้างที่คนมอง ทว่าตนก็ได้บอกไปว่าไม่เป็นไรและไม่ได้รู้สึกเจ็บ โชคดีที่มีแค่งานอีเวนต์ ส่วนละครได้ปิดกล้องไปแล้วเลยไม่เป็นอุปสรรคใดๆ ด้านแพทย์แจ้งว่าอาการของเก่งจะดีขึ้นในอีก1 สัปดาห์ ก่อนที่เก่งจะระบุเพิ่มว่า แต่เราไม่เหมือนคนธรรมดาไงเราร้องเพลงเหงื่อก็ออกเข้าตาแล้ว หรือบางทีออกไปข้างนอกก็โดนแดด แล้วไม่ค่อยมีเวลาพักฟื้นก็คิดว่าน่าจะหายช้ากว่าคนอื่นเล็กน้อย แต่คุณหมอบอกว่ามันหายเองนะสำหรับการใส่ที่ครอบตาเก่งเผยว่าใส่ในระยะแรกแต่ใส่แล้วเดินไม่ได้กินข้าวลำบาก เลยตัดสินใจถอดออกแล้วปล่อยตามธรรมชาติ และที่หลายคนถามว่าจะหยุดพักงานหรือไม่ เก่งเผยว่าไม่ถึงขั้นนั้น เพราะรู้สึกว่ายังทำงานได้อยู่เนื่องจากงานมันหายาก ทั้งนี้เก่งระบุว่าถือเป็นคราวเคราะห์แต่คิดว่าโชคดีที่ฟาดเคราะห์แบบนี้ ดีกว่าเกิดอุบัติ พร้อมเล่าว่าตนเห็น “บุ๋ม ปนัดดา เป็นก่อนจึงรู้สึกอุ่นใจ ซึ่งหมอได้วิเคราะห์ว่าบุ๋มจะหายเองเช่นกัน ก่อนจะเล่าปิดท้ายว่าประหลาดมากเก่งกับพี่บุ๋มเกิดวันเดียวกันนะ หรือว่ามันจะเป็นของคนที่เกิดราศีนี้ หรือเปล่าไม่แน่ใจมันบังเอิญเกินไปไหมล่ะ